สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าว ไกรศร Channel ครับ มาโยนนาครับ นะครับ กำลังถอนกล้าครับ ถอนกล้าออกจากบล็อก นี่ครับ นั่งอยู่ในร่มครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ นี่ครับ รถไถก็ปั่นอยู่ตรงนู้น L5018 ครับ นะครับ ปั่นอยู่ตรงนู้น ไม่เยอะครับ นี่ตรงที่เราโยนไปก่อนครับ ตรงขาวๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงรถไถปั่นครับ ตอนโยน เดี๋ยวจะพาไปดูตอนโยนครับ
ราง
นี่ครับ
ย้อนเดือนธันวาแล้วกูจะไปเอายามใดวะ400ผู้ได้วะเดี๋ยวนี้วะ กลายเดือนธันวาสิไปเอากว่าว่า400ผู้
นี่ครับ พี่ชายกำลังโยนครับนี่ เราจะเก็บ แถวแถวริมริมคะนาก่อน นะครับ รถไถก็กำลังปั่นให้ครับนี่ ไม่เยอะครับ แปลงนี้3 ไร่ครับ แปลงนี้ วันเดียวก็น่าจะเสร็จครับ เราก็จะโยนทิ้งโยนขว้างไปเลยครับนี่ แล้วแต่ถนัดใครถนัดมันนี่ครับ ของผมตะกร้าของผมก็อยู่นี่ครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับ รถไถก็กำลังเร่งให้ครับนี่ L50 คูโบต้า L50 ครับ นี่ครับ ครับบรรยากาศรอบๆครับ ตรงนั้นก็เป็นตรงที่ถอนกล้าครับ ตรงที่มีร่มๆอยู่ตรงนั้นครับ นี่ พี่ชายกำลังเก็บตรง อันนั้นครับ ฝั่งนี้ก็เป็น L50 ครับ เสีย A ครับ ลง YouTube นะครับ เขากำลังไล่ดินไปตรงที่มันต่ำครับ ตรงนั้นนาพี่ชายครับโยนเสร็จแล้วครับ12 ไร่ครับ3 วัน ไม่ เสียเอจัดให้ครับ ถ้าเอาจริงๆนั้นรถไถปั่นไม่ทันคนโยนครับถ้าเอาจริงๆเลยนะ เพราะว่าโยน2 คนมันจะไวครับ งั้นก็ครับคลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องบ่าวไกรศร Channel ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับ ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ